ภาพของแฟนๆ ที่มารวมตัวกันที่หน้าอพาร์ตเมนต์ที่เคยถูกใช้เป็นโลเคชั่นของ Friends ซีรีส์ซิทคอมสุดฮิตแห่งยุค เก้าสิบ ก็มาวางดอกไม้ไว้อาลัยให้กับการจากไปของ Matthew Perry นะคะ เจ้าของบทบาท Chandler Bing หนึ่งในนักแสดงหลักของซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ ที่จากไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็ยังมีแฟนๆ อีกส่วนหนึ่งนะคะ ได้ไปวางดอกไม้ที่บ้านพักของเขาในลอสแองเจลิสซึ่งเป็นสถานที่เสียชีวิตนะคะ การเสียชีวิตครั้งนี้ค่ะ คนดังในแวดวงต่างๆ ก็ออกมาไว้อาลัยต่อการจากไปของ Matthew Perry กันเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นจัสติน ทรูโดค่ะ นายกรัฐมนตรีแคนาดา ทั้งคู่น่ะเคยเรียนที่โรงเรียนร็อกคลิฟพาร์คด้วยกันนะคะ ซึ่งจัสติน ทรูโดบอกว่าเขาทั้งตกใจและเสียใจเมื่อได้ทราบข่าวที่เกิดขึ้น และบอกว่าจะไม่ลืมที่เคยวิ่งเล่นด้วยกันตอนเด็กๆ ทางด้านเพื่อนนักแสดงค่ะเซลมาแบลร์ก็โพสต์ไว้อาลัยว่าเธอใจสลายแล้วก็อวยพรให้ฝันดีนะแมดดี้ ขณะที่เมลิซาโจนฮาร์ตค่ะนักแสดงซิทคอมร่วมรุ่นจาก Sabrina the Teenage Witch ก็ไว้อาลัยด้วยข้อความว่านี่เป็นการจากไปก่อนเวลาอันควรทั้งที่อายุไม่เยอะ แต่อย่างน้อยสวรรค์ก็ได้เทวดาเทวดาอารมณ์ดีเพิ่มขึ้นค่ะ โดยสาเหตุการเสียชีวิตเบื้องต้นของ Matthew Perry นะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจ แอล เอ ระบุว่าพบนักแสดงวัย ห้าสิบสี่ ปี จมน้ำเสียชีวิตภายในอ่างอาบน้ำที่บ้านพักของตัวเอง อย่างไรก็ตามสาเหตุที่แท้จริงก็ต้องมีการสืบสวนเพิ่มเติมต่อไปค่ะ Matthew Perry แจ้งเกิดจากการรับบทเป็น Chandler Bing นะคะ เป็นหนุ่มปากไวค่ะ จากซีรีส์ยอดนิยมเรื่อง Friends ที่มีการสร้างต่อเนื่อง สิบ ฤดูกาล ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ถึง สองพันสี่ แล้วก็ยังชนะรางวัลเอมมี่อวอร์ดสาขาซีรีส์ตลกยอดนิยมปี สองพันสอง ได้รับค่าเหนื่อยเฉลี่ยแล้วตอนละ หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ Matthew Perry เคยออกมายอมรับว่าเขามีปัญหาจากการติดสุราและสารเสพติดมาอย่างยาวนานค่ะ แล้วก็เข้าออกสถานบำบัดมาแล้วหลายครั้ง จนในปี สองพันสิบเอ็ด เขาล็อบบี้ให้สภาคอนเกรสออกทุนสนับสนุนศาลสำหรับผู้ติดสิ่งเสพติด และเปิดบ้านพักของตัวเองเป็นสถานบำบัดสำหรับคนติดยาในชื่อ Perry House ด้วย ซึ่งผลงานสุดท้ายนะคะ คือการกลับไปรวมตัวกับเพื่อนๆค่ะ แก๊งนักแสดงในรายการพิเศษ Friends The Reunion ซึ่งออกอากาศทางแอปพลิเคชันสตรีมมิ่งเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ